ม้า บรรยากาศดีมากครับ คอกวัวครับ สวัสดีครับมื้อนี้เรา มาชมศูนย์วิจัยภูสิงห์ครับนี่ บรรยากาศมื้อนี้เป็นจั่งใดนะครับ ผมจะพาไปเบิ่งครับ นี่ครับ โอ้สุดยอดครับนี่ พื้นที่หลายครับอยู่นี่ นี่ครับ ว่าจะมีคอกอิหยังนะครับอยู่นี่ ปั่นจักรยานไปครับมื้อนี้ อาจารย์พามาเรียนครับ พูดเลยนี่ครับ มีคอกม้าครับนี่ นี่ ครับโอ้คอกม้าครับอยู่นี่ เห็นม้าตัวหนึ่งครับนี่ครับ ม้า โอ้ยบรรยากาศดีมากครับ เป็นคอกวัวครับนี่ สำบายดี สบายดีบ่ สวัสดีครับ งัวอิหยังนี่ นี่นะครับงัวครับ เหมือนงัวไทกี่นะครับ เป็นคอกม้านี่เป็นคอกงัวครับนี่ นี่นะครับ แผนกโคเนื้อครับ นี่ ปั่นไปเบิ่งเรื่อยๆครับนี่ จะเป็น นี่นะครับ เป็นสนามหญ้าครับสนามหญ้าให้วัวเล็มครับ โอ้ยสุดยอดครับนี่ บรรยากาศ อากาศดีครับมื้อนี้ ฝนครึมๆครับ เหมือนจะตกแต่ก็บ่ตกดอกครับนี่เบิ่งทรงแล้ว โอ้ นี่ก็จะเป็น แผนกแปลงหญ้าพืชและอาหารสัตว์ครับนี่ โอ้ นี่เป็นทาง เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาดีครับ เบรกบ่มี เอ้ยรถบ่มีเบรก นี่ครับ นี่ก็จะเป็น เลี้ยวซ้ายก็จะเป็นแผนก โคนมและโรงพาสเจอร์ไรซ์ครับคันเลี้ยวซ้ายนี่ครับคันเลี้ยวขวาก็จะไปแผนกประมง แล้วก็ไป เบทาโกเราไปทางซ้ายดีกว่าครับไปเบิ่งโคนมครับ